อ่าสวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวจะมาบอกเล่าถึงไอตัว vivo วาย เก้าหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับ พวก vivo วาย เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า พวกนี้ครับ อาการก็คือกล้องหน้ากับกล้องหลัง มันสลับไม่ได้นะครับ บางคนเนี่ยก็ถ่ายกล้องหน้าได้ แต่พอสลับกล้องหลังถ่ายไม่ได้นะครับ ของบางคนใช้ไม่ได้ทั้งสองกล้องเลยนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นกล้องหน้ากับกล้องหลังของ vivo วาย เก้าหนึ่ง นะครับ ก็คือมันเนี่ยสลับกล้องไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนกล้องตัวใหม่ทั้งด้านหน้ากับด้านหลังแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ สรุปว่ากรณีนี้เป็นที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมาซ่อมบอร์ด แล้วก็ลองสลับกล้องหน้ากับกล้องหลังดูว่าจะซ่อมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันหลังจากที่ซ่อมบอร์ด vivo วาย เก้าหนึ่ง ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาการกล้องหน้ากับกล้องหลังสลับไม่ได้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับ พอเปลี่ยนกล้องแล้วมันยังใช้ไม่ได้อีกคราวนี้ก็ต้องไปซ่อมที่บอร์ดแล้วนะครับ เครื่องนี้เนี่ยลองเปลี่ยนกล้องดูแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะ ก็เลยต้องไปซ่อมที่บอร์ดอ่ะเดี๋ยวลองดูกล้องนะครับกล้องหลังนี่เห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้วถ่ายได้แล้ว กล้องหน้า กล้องหน้า ใช้งานได้แล้วเห็นไหมนี่ถ่ายได้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ใครที่มีอาการกล้องหน้ากับกล้องหลังสลับไม่ได้นะครับ หรือว่ากล้องใช้งานไม่ได้นะไอตัว vivo วาย เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า พวกนี้นะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมที่ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ จะมีคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ ซ่อมมือถือเอามารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็สอนใช้งานเทคนิคต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ